อ่าตอนนี้สี่สิบสองค่ะสี่สิบสองค่ะอาจารย์
อายุเท่าไหร่คะ อืม สิบสองก็เจอเส้นใจอยู่แล้วทำการค้าหรือเงินเดือนคะ
ตอนนี้ทำเงินเดือนค่ะ
อ่าทำเงินเดือนก็โอเคแล้วแต่ที่ผ่านมา เอ่อคุณทำงานอะไรคะไม่เห็นตำแหน่งโดยชัดเจนทำเกี่ยวกับอะไรคะ
เอ่อตอนนี้จะเป็น เหมือนพนักงานขายอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืมไม่เห็นไม่มีตำแหน่งใช่ไหมฮะ
ก็ทำทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
คือไม่มีตำแหน่งคือไม่ใช่ผู้บริหารเข้าใจนะคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่าโอเคนะคะเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ
ค่ะ
เอ่อตอนนี้เจอเส้นใจก็เหนื่อยหน่อยละนะคะบริษัทยังอยู่ได้หรือเปล่าคะ
ก็ ก็ ก็นิดนึงนะคะอาจารย์
ไม่ใช่นิดนึงละค่ะเยอะนะคะ
พอสมควรเลย
<laughs>
คือบริษัท
ใช่ค่ะใช่
บริษัทเอ่อคุณกินคอมมิชชั่นนะเปล่าคะ
ใช่ อาจะกินเป็นเงินเดือนค่ะ
อ่ากินเงินเดือนก็ดีแล้วนะแต่ว่าอึดอัดใจใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
อืมต้องทนค่ะ นะเงินเดือนเดือนเท่าไหร่คะตอนนี้อยู่ประเทศอะไรคะ
อ่าตอนนี้ประมาณ อยู่ประมาณเอ่อ หมื่นสองค่ะ
อ๋อหมื่นสองแล้วพอใช้เหรอคะเพราะที่ผ่านมาก็เห็นหมุนติ้วเลย นะคะต้อง
ใช่ค่ะหมุนแบบ
อืม
แบบหัวเป็นน็อตเลยค่ะอาจารย์
ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตแล้ว
อืม
สุด
ไม่ทำอะไรเสริมบ้างล่ะคะเอ่อมีหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์หรือเปล่าคะ
ๆอ่าจะหยุดแค่วันศุกร์วันเดียวอะค่ะ
โอ้แล้วจะเอาเวลาไปทำอะไรอะนะ
<laughs> ตอนแรกคือตอนแรกจริงๆอ่ะเอ่อ
อืม
กำลังคิดว่าจะไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ไปทำเอ่อเกี่ยวกับพวกขายพวกเครื่องมืออะไรประมาณเนี้ยแต่ทีนี้
อ๋อ
เครื่องมือนี้หมายถึงลงทุนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ลงทุนใครออกทุนให้คะ
เอ่อก็จะมีทุนของเราเองครึ่งหนึ่งแล้วก็จะเป็นของเพื่อนอีกครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพี่ว่าจะเอาเงินไปทิ้งซะละมั้ง
อืม
ไปขายเครื่องมืออะไรคะ
ก็ จะเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับพวกเครื่องมือช่างพวกอะไรประมาณเนี้ยค่ะอาจารย์
ซื้อมาขายไปอะป่ะ หรือไปขายส่ง
ก็จะอย่างนั้นด้วยอะค่ะคล้ายๆเหมือนกับว่าเราเราจะเอาของบางส่วนน่ะไปวางให้เขาดูก่อนแล้วก็ทีนี้ถ้าเขาอยากได้เราก็จะสั่ง ให้เขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
คุณชำนาญตรงนี้แค่ไหนคือขายเครดิตใช่ไหม
เออจริงจริงๆน่ะไม่อยากจะได้เป็นเครดิตแต่ว่าในในคิดว่าในสภาวะแบบเนี้ยก็คือ เราอาจจะต้องมีเคด้วยประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
เอ่อแล้วคุณไม่เคยทำการค้าอย่างนี้มาก่อนใช่ไหม
ไม่แน่ใจ เออเคยบ้างแต่ว่าว่าเราไม่ได้ไปจับที่แบบว่าจะเหมือนกับว่าเราต้องมาลงลงเองอย่างเงี้ย
อ่ะคุณเคยทำมาแล้วใช่ไหม
ด้วยค่ะเคยเคยบ้างอะค่ะ
อืม
เอ่อพี่ว่าถ้าทำก็คงเคยเจ๊งมาแล้วล่ะ
ประมาณสอง
อ้าว
ใช่ไหม
เหรอคะ
ใช่ป่ะที่ทำมาเนี่ยนะไม่รอด
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อ้าว
อ่า
โดน
โดนแน่
โดนเขาอันนี้หมดเยอะเหมือนกัน
อ่าทำตอนอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นรู้สึกประมาณอยู่ที่ประมาณสามสิบสามสิบห้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
สาม อืม
ชีวิตคุณตอนนั้นสามสิบห้ายังไม่รอดแล้วสี่สิบเส้นใจขอโทษนะพี่พูดตรงอย่าไม่หมดตัวเราหมดตูดเลยอ่ะ
ค่ะ
อ้าว
หมด <laughs> ก็ ค่ะอาจารย์จริงๆค่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้อ่ะจะหมดเลยอ่ะ
ถ้าไปทำเอาแต่
อ่าจะลงทุนเท่าไหร่
อ๋อถ้าถ้าถ้าเผื่อว่าเราไปลงทุนนี่ก็คือเราจะหมดเลยใช่ไหมคะ
ลงทุนแล้วให้เครดิตเขาเส้นใจด้วยยิ่งตายหนักเลย
อ๋
อืม
นะคะเครดิตแล้วเขาไม่จ่ายเลย
อ
นะคะฉะนั้นน่ะทำไมคุณไม่มองงานเล็กทำไมต้องกระโดดไปมองงานใหญ่ถึงขนาดนั้นทำไมไม่ซื้อมาขายไปคุณอยู่ในประเทศไทยใช่ไหม
อ๋อ
อยู่ประเทศอะไร
ก็ คือ จริงๆตอนเนี้ยก็จะมีมีบ้างแต่ว่าไม่ไม่กล้าแบบว่าจะทำทำเป็นเยอะก็คือเหมือนกับว่าเวลาเขาสั่ง สั่งเป็นเหมือนพวกเครื่องมืออะไรประมาณนี้เราก็จะแบบว่าเออหาให้เขานิดๆหน่อยแต่ก็คือไม่ได้มีเยอะแต่ว่าตัวที่ว่าจะไปทำเนี่ยก็คือคิดคิดไว้นานแล้วแต่ยังไม่ได้ทำอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เออนะคะ
มีคนมาแนะนำ ค่ะ
เออแล้วจะออกจากงานไปทำเหรอ
เอ่อยังค่ะ
อืม
ตอนตอนแรกน่ะคิดว่าจะจะออกตั้งแต่ประมาณต้นต้นปีแต่ทีนี้พอดีมาเจอช่วงโควิดก็เลยก็เลยยังไว้ก่อนอย่างเงี้ย
อันนี้พี่พูดตรงนะ
อืม
ค่ะค่ะ
มือคุณเนี่ยนะคะ ถ้าเปรียบบนถนนคุณวิ่งบนถนน ไม่ใช่ซุปเปอร์ไฮเวย์คุณวิ่งบนถนนขี้เลนเลย
ค่ะ
หุย
ไม่ใช่ทางเกวียน
แล้วฮะขี้เลขี้เลนเลยเหรอ
อืม ขี้เลนเลย
อืม
น่าจะใช่นะคะ
มือนี้ วิ่งบนถนนขี้เลน
จะต้องทำตัวยังไงอย่างเงี้ย
อ๋อ
ฉะนั้น อาชีพของคุณเนี่ย จะไปทำงานใหญ่ในลักษณะนั้นไม่ได้
อืม
คุณกำลังจะสร้างศาลพระภูมิไม่ใช่
ค่ะ
อืม
สร้างตึก
อ๋อ
คุณจะสร้างเสาต้นเดียวแล้วขึ้นไปปลูกบ้านอยู่บนเสา
อืม
คุณเจ๊งแน่นอนนะคะ
อ๋อ
ที่ผ่านมาคุณก็โดน
ค่ะค่ะ
อาชีพของคุณเนี่ยไม่เหมาะกับงานใหญ่ นะคะต้องเหมาะกับงานที่ซื้อมาขายไปถ้าคุณไปให้เครดิตเนี่ยมือเห็นไหมฟ้อมฟ้อม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไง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 คว่ำคว่ำ ทำงานเล็กก่อนอย่ากระโดดคนเราจะทำอะไรต้องเล็กไปหาใหญ่
ค่ะใช่
อืม
ไม่ใช่ใหญ่ มาหาเล็ก
อืม
อื
นะคะ
แต่
ม
อ่า
เส้นเส้นใจเขาเส้นวางแผนเขาดีไหม เส้นใจ
เส้นวางแผนเขาใช้ได้แต่จังหวะเขาไม่ให้
ค่ะ
อืม
นะคะจังหวะเขาไม่ได้แล้วเส้นใจด้วย
ครับ
ถ้าไปทำเนี่ย
ค่ะ
คุณรอเงินคุณอายุเท่าไหร่นะ
เออสี่สิบสองค่ะ
ตอนนี้ สี่สิบสอง
อ่ะสี่สองคุณรอเงินจากอะไรอยู่ จะมีเงินเข้ามา
อ๋อเหรอคะอาจารย์
รอเงินจากอะไรคะ
เอ่อไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าเพราะว่าจะมีเอ่อเราจะได้เอ่อเงินจากประกันอะไรประมาณเนี้ยคือแต่ไม่แน่ใจว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูมือซ้ายเดี๋ยวไปดูมือซ้ายนะมือซ้ายอ่ะ
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
นะคะ
ค่ะ
อ่าดูมือซ้ายนะฮะ
ไม่ไม่แน่ใจว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่านะคะ
เออที่ผ่านมาเนี่ยนะคะถ้าคุณทำซื้อมาขายไปอ่ะที่ผ่านมาเนี่ยได้แต่คุณไม่ได้ทำไปทำเงินเดือนใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าคุณทำไมไม่เป็นเซลล์ถ้าเป็นเซลล์จะดีกว่านี้ที่ผ่านมามันทำซื้อมาขายไปได้แต่ตอนนี้มันเจอเส้นใจแล้วมันไม่ได้แล้ว
อืม
นะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าคุณไปลงทุนน่ะจบแน่นอนนะคะ
อ๋อ
พี่แนะนำให้คุณเนี่ยนะคะทำเงินเดือนแล้วก็เอื้อมมือ
ครับอืม
ค่ะ
ไปค้าขายอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะอ่าเล็กๆน้อยๆอย่ากระโดดขึ้นไปทำเพราะของถ้าเราซื้อเครื่องมือพวกนี้เนี่ยเอ่อเราจะต้องให้เครดิตเขา
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
หมดนะ
อืม
ประเทศอะไรคะ
จะไปทำประเทศอะไรฮะ
เอ่อประประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็คือแถวพวกเอ่อแถวกัมพูชาแถวแถวลาวอะไรประมาณเนี้ย
อ่า แล้วคุณรู้จักเขาหรือ
อืม
เอ่อตัวนี้จะมีพี่ที่เคยรู้จักกันประมาณห้าหกปีอะค่ะ
อืมเขาจะ
ทีนี้เขา
เขาจะทำไมฮะ
เขาเขาก็คือเขาแนะนำเราว่าให้เราไปทำเอ่อไปไปลองไปลงทุนที่นู่นดูอย่างนี้นะคะ
อืม
ทีนี้ทีนี้ก็เลยก็เลยบอกเขาไปว่าอีตอนนี้อาจจะเป็นช่วงโควิดหรือช่วงอะไรก็เลยยังยังไม่แน่ใจว่า
อย่าพึ่งเลยน้องเอ้ยนะคะลอง
อืม
ยังใช่ไหมคะ
ลองทำสักล็อตเดียวก็ได้เล็กๆเขาจะสั่งทีหนึ่งกี่
อืม
ค่ะ
ตังค์ล่ะ
ก็พอสมควรเหมือนกันนะคะ
เท่าไหร่คะ
ประมาณเกือบเกือบแสนนึงนะคะ
อ่าเกือบแสนและกี่วันเก็บเงินคะ
เอ่อตอนนี้เขาดีลให้น่าจะอยู่ประมาณสิบห้าวันนะคะ
โอเคค่ะ
อืม
นะลองสักแสนหนึ่ง
อืม
ลองแสนก็หมดแสนน่ะ
ค่ะ
อ้าวเอ๊ะ
ก็
เอ๊ะพูดพูดอย่างนี้
โอ้
อ่ะก็ไม่ก็คุณก็ลองไปลงดูสินะคะแล้ว
ไม่ คือ
อ้าวเหรอฮะ
แล้วถ้าขายเนี่ยคุณเอาให้เขาสิบเครื่องเขาขายได้เขาขายได้แค่ไหนเขาตัดเงินให้แค่นั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะใช่
เออและที่เหลือล่ะ
ก็ <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะยังไงนะคะ
อ้าว
อืม
สมมุติคุณซื้อไป
ค่ะ
เอ่อสิบเครื่อง
ครับ
สิบห้าเครื่องคุณซื้อเงินสดหรือเครดิต
ค่ะ ค่ะ อ่าก็ถ้าเป็นของดิฉันเนี่ยก็คืออาจจะเป็นมีเครดิตครึ่งหนึ่งแล้วก็เงินสดครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคแต่คุณไปเครดิตทั้งหมดถูกไหม
ใช่ค่ะใช่
อ่าโอเคแล้วของคุณอะเครดิตเนี่ยกี่วันที่คุณซื้อจากโรงงานไป กี่วัน
ซื้อจากโรงงานก็คือตัวนี้เขาจะดีลให้เราอยู่ประมาณสามสิบวัน
อ่าสามสิบวันแล้วคุณ
อืม
ใช่ค่ะ
ไปส่งให้เขาของพวกนี้ไม่ได้ขายข้าวแกงนะ
อืม
อ
ซื้อืได้เขาขายคุณเอาไปวางสิบห้าเครื่องเขาขายได้สามเครื่อง
ม ค่ะ
เขาก็จ่ายคุณสามเครื่อง
ค่ะ
นะคะ
อืมค่ะ
แล้วที่อีกสิบสองเครื่องที่เหลือทำไงอ่ะ
โอ้ใช่มันก็ต้องค้างอะนะคะ
อ่าค้าง ถ้าอย่างนี้
ค่ะ
เงินมันก็จมอ่ะเด
อื
แต่สินค้าไปอยู่ที่เขา
มใช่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 ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
คิดได้ยัง
ลืมนะอันนั้นก็ลืม
นะฮะ
ลืมคิดถึงตรงนี้เลย
น่าจะคิดได้แล้วนะ
น่าจะคิดได้สมมุติคุณมีเงินไปเนี่ยแสนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
คุณมีเงินไปห้าหมื่น
ค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะค่ะ
คุณได้ของมาหนึ่งแสนแต่คุณจ่าย
ครับ
ค่ะ
เข้าไปห้าหมื่นแต่สามสิบเนี่ย
ครับ
สามสิบวันเนี่ย
ครับ
นะคะคุณต้องไปดิวเขาเป็นเงินสดทันที
ค่ะ
ครับ
แต่ดิวเขาแต่คุณไปส่งคุณบอกสิบห้าวันเก็บสิบห้าวันเก็บหมายถึงเก็บยอดที่
ค่ะ
ร้านค้าที่คุณไปส่งเนี่ยยอดที่ยังไม่ได้ขายก็คือยังไม่เก็บถูกไหม
อืมครับ
ใช่ค่ะใช่
มันไม่ใช่สิบห้าวันมันอาจจะเป็นสิบห้าปีก็ได้
อืม
ป่าเขาจะขายหมด้
โอ
คิดได้ยังคะ
แล้ว น่าจะคิดได้แล้วนะแต่รีบไปเจอเส้นใจได้พอดีด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะอาจารย์จริงๆค่ะใช่
เออเอาเพิ่งคิดได้ พระเจ้า
คือ
ไม่ใช่บางทีมันบังตาไงเส้น
คือตอนแรกก็คิดจะเหมือนกับว่าเฮ้ยเออคือใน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 ความในในในความคิดของดิฉันอะก็คือดิฉันคิดว่าเฮ้ย
อืม
อาจจะลองไปทำตลาดทำอะไรประมาณเนี้ยไม่ได้คิดถึงตรงที่ว่าเอ้ยเราจะเก็บเงินได้หรือไม่ได้อะไรตรงเนี้ยค่ะ
โอ้ขายของเนี่ยน้องเอ้ยถ้าคิดอย่างเงี้ยไปขายลูกชิ้นปิ้งตลาดนัดเมืองไทยจะดีกว่าไหม
อืม อืม
อืม
คุณอย่าไปมองงานใหญ่คุณต้องการกำไรเดือนเท่าไหร่คะ
ครับ
อืม กำไรเดือนหนึ่งก็ ไม่ ไม่ไม่ตอนนี้ยังไม่ได้คิดจะถึงเยอะขนาดนั้น
ต้องต้องการเอ่อคุณอยู่ประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
คุณต้องการกำไรวันเท่าไหร่อ่ะ
วันหนึ่งก็
เอาเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
ไม่แน่ใจว่าจะ เดือนหนึ่งตีไปประมาณไม่แน่ใจว่าสองหมื่นจะได้หรือเปล่านะคะ
เดือนละสองหมื่น
อืม
ค่ะ
เนี่ยวันศุกร์ว่างๆเนี่ยอาทิตย์ละสี่วันไปทอดทอดมันขายปะ
ได้ก็ได้เยอะกว่าอีกนะ
วันหนึ่งไปต่ำกว่าสองพัน
ครับ อืม
ทำให้อร่อยอ่ะไม่ต้องไปนั่นกับใคร
ครับ ลงลงทุนแบบว่า
อืมโต๊ะตวงขายตลาดนัดทำให้อร่อย
ให้ อ่า ครับ ปรับลองลองปรับเพราะวิธีการลงทุนมันมีได้ตั้งหลายแบบนะฮะ
เออ คุณไปคุณไปปลูกศาลพระภูมิอ่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะทำไมไม่มองงานต่ำ
มันไม่ใช่งานต่ำนะเป็นแต่ว่าเป็นงานที่
ๆไม่ใช่มอง
ก็
เหมาะกับเอ่อกำไรมันกับกำไร
ที่กำไร กำไรเยอะ
ฮะ
อ่าไม่ลงทุน
คิด
ครับ
มาก
ก็คิดคิดอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม
ว่าแต่ทีเนี้ยก็คือเหมือนที่เคยดูอาจารย์ในคลิปที่ที่ก่อนๆนู้นนะเห็นอาจารย์บอกว่า เอ่อต้องดูก่อนว่าอันไหนที่เราทำเหมือนกับอาจารย์บอกว่า เออถ้าเราไปขายของอ่ะเราคิดว่าเราทำอร่อยไหมหรืออะไรประมาณเนี้ยนางก็กลัวแบบว่าอุ๊ยถ้าเราทำแล้วไม่อร่อยก็ไม่แน่ใจว่าเราจะ
อืม
โอ้ยไม่อร่อยมาถามสูตรมาเดี๋ยวจะให้สูตรไปขาย
ได้ขายได้
อืม
โครงไก่ทอดก็คุ้มแล้ว
อืม
ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
โอเค เออไหม
อืม
เออขายโครงไก่ทอดไปซื้อแป้งแมคโครอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
บ้านบ้านอยู่แถวไหนต้องถามก่อน
บ้านอยู่แถวไหนฮะแป้งแมคโครถุงเหลืองๆอ่ะ นะคะชุบแป้งแล้ว
อ่า
อืมอืม
อยู่แถวแถวสุรินทร์นะคะ
อ๋อคนสุรินทร์ก็เลยออกไปทาง
อ๋อได้ โอ้สุรินทร์ก็ได้นะคะเอาไปหาไก่ชุบ
เขมรได้กัมพูชา
ค่ะ
แป้งทอดหมูแดดเดียวอะไรพวกนี้ขายเฉพาะวันศุกร์วันเดียวพอแล้วกำไรวันสองสามพัน
อืม เพราะ
ก็ก็เห็นเขาขายแถวตลาดนัดเขาก็ได้กันเยอะเหมือนกันนะก็
ก็
อืม
เคยเคยไปสำรวจตลาดสำรวจ
ก็นั่นสิเราก็มองตรงนั้นน่ะ
ถ้าเรามองว่า
อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
ผลลัพธ์ที่เราต้องการ
คือมองการลงทุนต่ำ
ครับ
ไม่เสี่ยง
ค่ะ
อืม
กำไรดี
ใช่ซึ่งซึ่งเหมาะกับมือ
ใช่มือนี้ไม่ต้องไปทำไอ้นั่นไปซื้อมาให้เข้าไปไม่รู้จะได้ทุน
นะฮะมือ ครับ
ค่ะ
เมื่อไหร่มันไม่ใช่
ครับ
นะเวลาพี่ทำพี่ก็ทำงานพวกนี้แหละ
อืม
นะไม่ต้องไปทำงานใหญ่หรอก
ครับ
นะเรามองเงินใหญ่แต่ลงทุนเล็ก
อ๋อ แต่
อืมอย่างนั้นดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
อ๋อแต่คือตัวนี้ที่ว่าเราจะไปลงทุนนี้ก็คือไม่ได้เลยใช่ไหมคะช่วงนี้
เข้าใจนะฮะ โอ้ยคุณก็ไปนั่งคิดดูของคุณนะเดี๋ยวคุณก็ออกเองอะ ก็เท่ากับจ่ายเงินสดแล้วไปวางเงินนั่น
ครับ
ค่ะ
จบ เหมือนกับเหมือนกับไปขายห้างอะห้างเขา
อ๋อ
อืม
ขายได้เท่าไหร่เขาก็คิดเงินเท่านั้นแต่เราเงินก้อน
ครับ
อื
ใหญ่ไปจมแล้ว
ม
นะคะ
ค่ะ
อ่ะโอเคนะคะ
ค่ะ
เนาะ
อ่ะ
อ่า
ชัดเจน
ช่วยกดไลค์กด
อาจารย์คะขอถามขอ
อืม
ฮะ
ถามอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะคือจะถามว่าไม่แน่ใจว่าเอ่อเนื้อคู่น่ะจะมีเข้ามาไหมบ้างไหมอะไรอย่างเงี้
นั่น
อ่า
ย
แล้วนี่มือซ้ายใช่ไหมอ่า
ดูมือซ้ายเอาดู
ค่ะ
อ่าแล้วที่ผ่านมายังไม่มีแฟนอีกเหรอมันมีแล้วนี่
มีแต่ว่ามีแต่ปัญหาเข้ามาอะไรประมาณเนี้ยค่ะเดี๋ยวก็ขึ้นโรงขึ้นศาลเดี๋ยวก็
เอาก็ปัญหาสิ อ่าแล้วเลิกกันไปยังอะคะ
เนาะ
เออประมาณปีกว่าแล้วค่ะ
อืม เอออยู่กันมากี่ปีแล้วคะ
เอ่อสิบห้าปีค่ะ
อืม
อืม
จริงๆเนี่ยอายุสี่สิบมันน่าจะเลิกกันไปตั้งแต่สิบปีที่แล้วแล้วไม่ใช่หรือ
อืม
ก็ ยังสงสารอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้แบบมีแต่ปัญหาเข้า
อ่าสิบปีที่แล้วไม่เลิกสิบปีที่แล้วไม่เลิกมาเอาอีกประมาณห้าหกปีที่แล้วก็มาเป็นระยะระยะอะ
อืม อ๋อ
ค่ะใช่ใช่
ใช่ป่ะ อ่าแล้วแล้วเลิกกันไป
ใช่ค่ะ
หรือยังคะ
ตอนนี้ประมาณปีกว่าแล้วค่ะจะสองปีแล้ว
อ่าความอดทนสูง
ใช่ค่ะจริงๆค่ะ
เออ
อืมอืม
อดทนสูงมากเลย
ใช่ค่ะ
เออ
อาจารย์พัชนีก็ไปตั้งแต่เส้นแรกแล้วถูกก็ไปแล้วไม่เอาแล้ว
เออ คือเราเลือกได้ใช่ไหมตอนจังหวะพวกนี้
ใช่ใช่ใช่
อ่า พี่เส้นแรกก็
คือ
bye bye
อ๋อ
ลาก่อนที่รัก
เออ
ก็แบบคล้ายๆเหมือน ยังคล้ายๆเหมือนกับว่า อาจจะอยู่ที่ความสงสารหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไม่แน่ใจนะคะอาจารย์แต่แต่ใจนะอยากจะเลิกมากแต่แต่มันทำไม่ได้สักทีอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เรื่องคู่เนี่ยนะคะมันเป็นปัญหาน้อยคนนะคะ
ครับ
ที่จะได้อย่างใจมันไม่ค่อยได้อย่างใจหรอกน้อง
อืม
ทำเงินเดือนนะคะแล้วก็อยู่เมืองเอ่อทำเงินเดือนแล้วก็หางานเล็กๆแต่กำไรดีนะ
ค่ะ
ครับ
นะจะทำอะไรก็เดี๋ยวว่ามานะคะโอเคนะ
ได้ค่ะ
ส่วนเรื่อง
คะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเข้าไปหาอาจารย์นะคะ
คู่นี่เรื่องคู่นี่
ค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยอย่าไปมองงานใหญ่
เผื่อจะได้แบบ
อืม
แสนหนึ่งเนี่ยพอเราจะเก็บได้เกือบปีนะ
ค่ะ
อืม
เออ
ก็นานเหมือนกันค่ะหลายปีเลย
เออหลายปีแล้วถ้าหมดภายในเดือนเดียวจะตายไหมเนี่ย
อืม
อืม
ก็นะ
โอเคอ่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ควรควรร้องเพลงสักเพลงไหม
ได้ค่ะได้อาจารย์ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะอืม ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับอ้าวร้องสักเพลงไหม
ค่ะ
ค่ะ
เพลงอะไรล่ะคะ
เพลงที่แบบ
อะไร
อะไรนะที่เกี่ยวกับงาน งานอะไรเอางานเล็กๆอะไรเงี้ยรุ่งเรืองมีไหมมีไหม
นึกไม่ออกต้องบอกมา
งาน
บอกไม่ได้